สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสู่คู่สู่คน เบิดสู่หม่องสู่บ่อนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกับช่องยูทูบบ่าวลาวพาเพลินคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปนี้ก็เมื่อย เมื่อยจิตเมื่อยใจพี่น้องเอ้ย มาแจ้งข่าวเศร้าสลดใจพี่น้องเนาะ เกิดเรื่องอีกแล้ว แจ้งข่าวเศร้าสลดใจขึ้นอีกแล้ว <coughs> หมากหุ่งนี่ก็ตายเนาะ มันเหี่ยว มันตาย มันเหี่ยว แบบมันแดดแหละฝนบ่ตก มันวิดหน้าฝนแหละมันเหี่ยว ส่วนมากปลูกหมากหุ่งก็อยากเป็นแต่ต้นผู้ จักเป็นแนวใดจังวะเนาะ บ่อยากเป็นต้นแม่ บรรยากาศรอบๆ เฮือนบ่าวลาวพาเพลินพี่น้องเอ้ยเนาะ แจ้งข่าวเศร้าสลดใจ ก็คือได้เกิดอุบัติเหตุพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้เกิดอุบัติเหตุขึ้น ว่าซั่นซะ กับนี่แหละพี่น้องเอ้ย สัตว์เลี้ยงในเฮือนเฮานี่แหละ ขึ้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย จะแม่นมันซ้ำซากอยู่จังซั่นเนาะ ว่าซั่นซะ เหตุการณ์น่ะมาซ้ำรอยอีกแล้ว เกิดขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นอีกอยู่ บ่จบบ่สิ้น จักสิว่าแนวใดเฮาก็ดี เห็นบ่พี่น้อง พุ้น อยู่พุ้น อยู่ข้างหน้าพุ้น โอ้ เมื่อยนำโลด หมาเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปแล่นตำรถเขาบ่ หรือรถเขาตำมันนี่ก็บ่ฮู้คือกัน ว่าซั่นซะ อุตส่าห์นำมาแต่ฝั่งไทยพุ้นได๋นี่ ซื้อมาแต่ฝั่งไทยพุ้นได๋ ซื้อมาแต่อำเภอธาตุพนมพุ้นได๋นี่ ตลาดนัดอำเภอธาตุพนมพุ้น ข้ามน้ำข้ามคลองมา เอามาเลี้ยงใหญ่เลย เพราะว่ารถตำ ขนาดว่า เฮือนนี่อ้อมหัวไว้แล้วนี่มันยังดื้อกระเสือกกระซนดิ้นรนออกไปข้างนอกพู้น ให้รถเขาจะมาเบิ่งสาไลมาพี่น้องเอ้ย สาไลมาแต่ตลาดเพิ่นสิว่าแนวใด เพิ่นสิเห็นอยู่บ่ ย้านบ่เห็นดอกอันนี้นะตาเนี่ยบ่ได้ค่อยเบิ่งพี่ซังดอก บ่ได้เลี้ยวหันเลี้ยวนี่ดอกตาน่ะ เห็นอยู่บ่วะ บ่เห็นหายังว่าอยู่ตาบ่ได้เบิ่งพี่ซังดอก ได้พี่ซัง
6 ชุด
เออปลาเค็งบ่น่ะ
โลละ40
ฮะ
โลละ40
โลละ 40
เนาะ โลละมีเบิดปลาดุกโลละ80
ปลาดุกนาอีก
ปลาดุกนาปลาขอโลละ60ตัวใหญ่คนละซื้อ เนี่ย พอดีปี
ปลาหมอ คือสิมันเนาะ
อ่ะ
เขาดูดน้องได้นี่เนาะ
โอ้ยยาม มัน
เท่าไรอะนะ
ก็โลนึงนี่นะ
40,000
อ่ะ
40,000ตอนนี้ก็สิตกอยู่ประมาณบาง30 บาทนี่แหละพี่น้องเอ้ย แม่นบ่วะ เว้าไปเลยเนาะ 40,000 30 บาท100ก็
ตุนของกิน
100ก็
100ก็ 60
60,000 รายใต้โตซะ60,000แหละ6,000 60,000 กีบหรือว่า60,000 กีบแหละ100ก็นี่ 40,000ก็โหแม่น80 บาทพู้นบ่ เนาะ
แม่
ประมาณ 70-80 พู้นแหละ
เพราะว่า เงินทำมันเฟ้อ
สรุปนี่ยังบ่ฮู้ขี้ฮู้ดากพี่ช่างเลย
อีหยัง
ขอยมาแจ้งข่าวเศร้าสลดใจ
ไผ
ฮะ
เป็นหยัง หมาตายเลย
มาในไส
ไผเป็นหยัง
เอิ้นดูหามาน่ะ เอิ้นมึงดูหา
หมาตัวเลยตายอีกแล้วบัดนี้นะ
ยักษ์ก็บ่เห็นเบิดสองโต
ก็เป็นแนวนั้น
มันแล่นน้ำเจ้าบ่
อ๋อ เขาบ่ได้เห็นมัน
เอิ้นดูหา
อันนี้ มาแม่
เออ บักชาเย็น เหลือตัวเดียวตดโปดบัดนี้หากเอามากระดิ่งมาแคนให้มื้อนี้
บ่ มันไปชนในไส
ผู้ภาคต้นตะกบผู้ตรงข้ามต้นตะกบผู้อยู่ผู้
หรือว่ามันแหล่น้ำหลังเขาบอก
จักเด้เอาแล้วนะบอลรถพวกนะผู้ มันสิแล่นน้ำเจ้าหั่นล่ะ
โอ้ตาย
บ่เห็นตีมาน่ะ ก็เห็นรถนั่นน่ะรถฮุนไดมาจอดเนี่ยเขามาจอดเฮ็ดหยังวะ สงสัยเขาสิเอาหมาหั่นแหละเขามาจอดไปแล้ว
ใช่ไหม
แล้วเขามาส่องเบิ่งเขาเลยว่า หมาไผตายนั่นรถตำหมาผู้ใดผู้เลี้ยวไปบ่นอนกึ่งๆอยู่ก็ได้แต่คิดว่า หมอมันเป็นหมาเจ้าของ บัดสีเดียวกับหมาตัวนี้ ก็เลยลงไปเบิ่งบาดนี้ คิดว่าเป็นหมาเฒ่าจำปาบ่หรือว่าหมา หมาร้านอู่น่ะ
โอ้ยหมากำลังเห่า สิเลยพี่น้องเอ้ยเลี้ยงหมาไก่ทางจักเฮ็ดอะไร
ตัวนี้ก็สิเบิ่งอีกนี่ แต่ว่าตัวนี้มันบ่ค่อยออกไปได้มีแต่หมาแม่ตัวนี้แหละมักออกไป
โอ้ยอย่าเว้าอย่าเว้าออกคือกัน
และหมอนี่นี่บ่มีหมู่ก็สิบ่อยู่อีกบาดนี้ มันก็สิไปหาหมู่มันพู้นแหละนี่ อันนี้มันคิดฮอดหมู่มันอยู่
มาเจอใส่
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ใช่มันอยู่สมานะ
มาเร็วมาเร็ว
เละไปเลย
บ่ได้เละแล้วนี่น่ะ ยังเป็นโตอยู่
อะไรมันเสีย
ยังเป็นโตอยู่ยังแข็งกระเดอยู่ แม่มันตำนะน่าสิตำหั่นแหละ ท้องนะท้องไข่นะฮะ ท้องไข่หั่นน่ะ
จักแม่น่ะมาตายจังนี้
เลี้ยงใหญ่แล้วบ่ตายเลี้ยงใหญ่บ่ตาย
ตายบ่ได้ตายย้อนหยังตายย้อนโลก
โอ้ มันมักออกมาหนทาง
เฮ็ดได้บาท เดี๋ยวมาตัวเดียวแกออกซะมันกระดิ่ง
แกมันเฮ็ดหยัง
อย่ามันตาย
โอ้ยแขนคอมเลยแล้วมันจังดังกิ่งๆกังๆ จักเห็นอะไรลำบากนี่
เสียดายหมาเด้
เออ
หมากำลังเห่า หมากระต่ายอันนี้นะ มันว่าแม่ดอกไปน้ำข่อยหรือว่ามันเล่นข่อยบ่
พูนตายพูน พูอยู่ภาคโน้นนะพู
โอ้ยอย่ามันแล่นนะข่อย
เออ มันก็สิแล่นนั่นแหละเขามาเบิ่ง
เบิ่งนะได้ข่อยปิดประตูแล้วหมาบ่ได้อยู่ในหน้าเฮือน
หมาน่ะมันแล่นนำคนแหละเดี๋ยวนี้น่ะมันมักแล่นนำผู้เจ้า
ตอนเขาออกไปนะหมานั้นบ่ได้อยู่ข้างหน้าเขาบ่ได้เห็นหมาจากโต เขาก็ออกมาเขาก็พาปิดเขาก็ไป นี่ไปฟังบ่เรื่อง
บ่ให้เขาจัดการ เบิดไปเหลือตัวเดียวบาดนี้ก็สิบ่โดนดอกหมอนี่ก็ดิ หมาเถิกซะมันก็สิบ่ค่อยอยู่เรือนอีก จะแม่นซาด ฮะ <laughs> อีหยัง อีหยังวะครับอมอีหยังในปากมังหินนะฮะ
ขนม
ขนมบ่หรือมังหิน
กินขนม
โอ้ยโอ้ยเอาคอหลุดคักๆเอาเอาคอหลุดโบกเอาเอา โอ้ย นี่มันเด็ดแน่นั่นลูก เอาเอา เอา
เฮ็ดได้ทุกแบบจะได้คอลูกโป่งบ่แห้งอีก
โอเคเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณขอบมกขอบใจเนาะเบิดสุขุสุคนแหละที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ให้กำลังแรงใจเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเนาะ ว่าซั่นซะขอบคุณขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เนาะบังคับลูก ไปทางไหนลูกสิไปทางไหนน่ะ เนาะ เอาไปพออันใหม่คลิปหน้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เนาะ เมื่อยเด้ จักเฮ็ดในใดบ้านนี่ว่าพื้นมานี่เอาแหละละวันหมุนไปโอ้มันสิเหยียบน้ำได้ฮะ สิเหยียบน้ำตรงไม้ฮะเฮ้ยแตนมาได้ใช้อันนี้คือลายแท้ ฮะ มันมีห้างแตนบ่ในนี่นะ
ค่ะ
เออ แตนคือรูมมาว่ามันมีห้างแตนบ่ มาเหมาะกับตัวหนึ่งแล้ว ตายหลายโตเลยนะแต่มาอยู่เฮือนหลังนี่ เอามาเลี้ยงนี่ ปาบังคับปะ มาเร็วลูกมาเร็วมาเร็วเร็ว มาไว้มาไว้ ไปนะหาได้ย่านแตนเด้ มันมีห้างมาแน่ๆเลยบางใดนี่ แตนไปต่อนะอ้าวโอ้ย สีอ่อนๆซ้ำ